คิดแบบนายทุนเลยนะ ถ้าผมเป็นนายทุนนะ ผมอยากจะมาลงทุนในประเทศไทย
อืม
แล้วผมเห็นว่าอ่ะผมมาผลิตผมก็อยากจะขายคนในประเทศ
ครับ
แต่ผมดูแล้วว่าเฮ้ยหนึ่งในสามของผู้บริโภคเนี่ยรับเงินมา หนึ่งร้อย บาทต้องใช้หนี้เก้าสิบเก้า บาทมีเงินเหลืออยู่หนึ่งบาทเนี่ยผมอยากจะมาลงทุนไหมประเทศแบบนี้
เหลือบาทเดียว แน่นอนว่าไม่
ก็ไม่ อย่างน้อยที่สุดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำอยู่อย่างหนึ่งคือไปดูที่ตัวฮาร์ดแวร์
อือฮึ
คือเอาละยกระดับ อี อี ซี ซะนะฮะทำให้มันกลายเป็นถูกออกแบบมาไม่ใช่ผลิตแบบกุลุดกุลุดโหลโหลแล้วขายอ่าจะเริ่มเจาะไปที่อุตสาหกรรม
ครับอืม
S-curve เช่นรถยนต์ อี วี ใช้ robotics ถูกไหมฮะ biotechnology เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะคิดได้ละ แต่เกิดปัญหาอะไรรู้ไหม คุณทำเฉพาะ demand side ตรงนั้นในเชิงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเออโทษทำเฉพาะใน
ครับ
supply side ในโครงสร้างพื้นฐาน ปัญหาคือพลเอกประยุทธ์หลุดออกมาจากปากตัวเองนะ
ว่า
ต้องการแรงงานมีฝีมือ สองแสนห้าหมื่น คนแต่ไม่มี
อ้า
แปลว่าตลอดระยะเวลาแปดปีเนี่ย
ว ยอมรับออกมาเต็มๆอืม
คุณกดค่าแรง แต่คุณอยากให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยีใหม่เนี่ย
ต้องมาคู่กับแรงงานที่มีฝีมือเพิ่มมากขึ้น่
ใช
ด้วยซึ่งมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องออกแบบตรงนี้เพื่อพัฒนาเขาขึ้นมา
แล้ววิธีการ ใช่ฮะ ใช่ ใช่ และหนึ่งในวิธีการก็คือคุณค่อยๆใช้ไอ้ตัวกลไกค่าแรงเนี่ยแหละขยับ อย่างผมเล่าให้ฟังโจตอนผมอยู่อังกฤษเนี่ย
อือฮึ ครับ
อนอกจากผมไปเรียนหนังสือผมสอนหนังสือเนี่ยเอาเงินมันไม่พอทุนรัฐไทยมันให้มันน้อย
ครับ อืม ครับ
ผมก็ไปทำงานพิเศษที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง พอไปทำงานพิเศษเนี่ยนะฮะหนึ่งก็คือวิธีการจ่ายค่าแรงเนี่ยสตาร์ทที่ขั้นต่ำแต่ดู performance
อือฮึ
จาก ห้า ปอนด์สามสิบห้า เขาสามารถจ่ายคุณได้ถึงสิบปอนด์นะว่า performance ของคุณอยู่ไหน
คือขั้นต้นเนี่ยยังไงคุณก็ได้ ห้าจุดสามห้าแต่ถ้าถ้าคุณเก่งมากขึ้น
ใช่ แต่ถ้าคุณทำงานมีประสิทธิภาพ
คุณก็ไต่ระดับได้
ใช่แต่หนึ่งในวิธีการที่เขาดูความเก่งคืออะไร
อืม
บางทีมันเป็น favoritism ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ย คุณสนิทกับ manager manager คนนี้ก็บอกคนนี้ทำงานเยอะอะไรประมาณนี้
เอออาจจะได้เพิ่มเองหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
สิ่งที่เขาทำคือทุก สาม เดือนคุณต้องเข้า training
อ๋อ
มันจะมีระบบ training และทำออนไลน์นะ
อะฮะ
เพราะถ้าจะขึ้นคุณจะต้อง train ให้ผ่านว่าคุณมีความรู้อะไรมากขึ้น
อืม
เช่น การขายสินค้า hazardous หรือคุณมีศักยภาพจากที่นั่งเก็บเงินอยู่ใน till คุณทำเบเกอรี่ได้
ครับ
หรือคุณขายไวน์เป็น
อืม โอเค
ก็คือรู้ว่าคุณภาพของไวน์เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาต้องเพิ่ม skill คุณ เพื่อใช้ตรงนี้เป็นข้ออ้างในการปรับค่าแรงของคุณ
ระบบนี้ดีมากเลยนะครับ เป็นการแบบ
เออ
คือ คือใช้ออนไลน์มาปุ๊บ แล้วคน คุณต้องเข้า train แล้วคุณต้องทำเป็น คือทุกอย่างมันเหมือนมัน double check กันเองว่าคุณสามารถที่จะ
ใช่
คุณพร้อมที่จะรับเงินมากขึ้นน่ะ
ใช่และนี่เป็นนโยบายของรัฐนะ
เออ
ที่ต้องการที่จะให้เอกชนต้องมีกลไกตัวนี้
เออ
และถ้าคุณสอบไม่ผ่านนะ คุณจะขึ้นเงินเดือนไม่ได้
อืม
หรือถ้าคุณสอบไม่ผ่านกี่ครั้งเนี่ย คุณต้องถูกเลิกจ้าง
อ่ะ พอลูกจ้างเห็นนโยบายแบบนี้มาปุ๊บเป็นใครใครจะไม่อยากเข้า
อืม
training แล้วก็อัพ อัปเกรดตัวเองเพื่อคุณจะได้อัพเงินตัวเองไปด้วย
ใช่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยตรงนี้จำเป็นมาก
อืม
โอเค คุณไม่ขึ้นค่าแรง เพราะว่ามันจะก่อให้เกิดเงินเฟ้อทันที ผมเข้าใจแต่มันระยะกลางนะ
ครับ ครับ
ระยะยาวๆมันเป็นคุณ มันเป็นประโยชน์เพราะมันจะก่อให้เกิดการปรับโครงสร้าง
อืม ครับ
ทางเศรษฐกิจ กับสองรัฐต้องเลิกคิดว่าฉันนั่งอยู่เฉยๆ และเวลาจะปรับค่าแรงฉันก็ต้องเอาไตรภาคีมาคุย มีนายจ้าง มีรัฐ แล้วก็มีแรงงานมานั่งคุยกันซึ่งอำนาจต่อรองเขาไม่มี
ไม่ได้ ใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะต้องคิดเลยว่าเฮ้ยฉันเห็นเศรษฐกิจทั้งหมด
ใช่
ฉันเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจฉันเห็นแรงงาน
อืม
ใช่ไหมฉันเห็นการส่งออกฉันเห็นนู่นฉันเห็นนี่และฉันมีแผนข้างหน้าไอ้ที่บอกว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ยมีไหมมันก็ควรจะมีแต่ไอ้ที่มีอยู่ที่เป็นอยู่เนี่ยมันไม่ใช่
มันควรจะอยู่ในนั้นอืม แล้วก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพตอบโจทย์อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีประสิทธิภาพเพราะมันไม่ได้ไปวางกระบวนการให้เห็นการเคลื่อนไหวของศักยภาพของแรงงานจำได้ว่าเมื่อตอนที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ตอนจะขึ้นจากสามร้อยที่ทำไว้ตั้งแต่ยุคของคุณยิ่งลักษณ์ขยับมาเป็นก็เรียกว่าหลากหลายเรทนะ
อะ ครับ ครับ ครับ
ผมคุยกับคุณชาลีลอยสูงเนี่ยผมถามว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันมีคนที่รับค่าแรงขั้นต่ำในบ้านเราเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
แกบอกมีอยู่ประมาณสี่ล้านคน
อืม
ล่าสุดอาจารย์จักนะอาจารย์ศาสลัมเนี่ยทำการศึกษาและบอกว่าไอ้ตัวเลขตัวนี้มันขยายเป็นสิบล้านคน
จาก สี่ เป็น สิบ
จากสี่เป็นสิบก็มันก็สะท้อนเห็นกับตัวเลขไงที่ความยากจนมันเพิ่มสูงขึ้น
เออ ครับ
จากจากเท่าไหร่อ่ะสิบสองล้านเป็นสิบสี่ สิบสี่เป็นยี่สิบ
ครับ
มันสะท้อนออกมาเลยมันก็ทำให้คนตกฟอร์ไปอยู่ในแรงงานไร้ฝีมือมากขึ้น
อืม จริง ๆ อันนี้มัน มันจะไปผนวกรวมกับความเป็นสังคมสูงวัยของไทยด้วยนะ ถ้ามองแล้ว
มีส่วน
ทีนี้คือถ้า ถ้าคนจำนวนมากเนี่ยยังได้รับค่าแรงขั้นต่ำอยู่ สิบ ล้านคนในเกือบ เจ็ดสิบ ล้านนี้ไม่ใช่น้อย ๆ เลยนะครับ
และและปัญหาของบ้านเราเรากลับไปที่หลักการเราก่อน
ครับ
วิธีคิดของเราคือมันดูแลคนคนคนเดียวไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ศักยภาพในการบริโภคโทษนะครับสิบล้านคนคือหนึ่งในสามของคนที่เป็นกำลังแรงงานทั้งหมดนะ
ครับ
ประชากรเราประมาณแตะเจ็ดสิบใช่ไหมแต่ครึ่งหนึ่งมันไม่ได้ทำงานไงมันเป็นเด็กกับคนแก่ไง
ครับ ถูก อืม
และไอ้พวกที่ทำงานเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ยรับค่าแรงขั้นต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ แล้ว หนึ่ง ใน สาม ที่ว่าต้องดูแลครอบครัวที่มีกลุ่มเด็กและผู้สูงวัยนั้นด้วย
ใช่ มันก็เลยเกิดปัญหาอะไรต่อรู้ไหมโจ้เมื่อค่าแรงมันไม่สัมพันธ์กับค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เดชรัตน์สุขกำเนิดเนี่ยบอกว่าในตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะค่าแรงหรือว่ารายได้เนี่ยต่อครัวเรือนมันเพิ่มห้าร้อยแต่ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มห้าหมื่น
โอ้ สูงมาก
แปลว่าอะไรรู้ไหมคุณก็ต้องไปกู้ใช้ไง
นอกระบบก็มา
นี่ไงแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นตัวเลขใช่มันเลยกลายเป็นตัวเลขล่าสุดก็คือว่าหนี้ครัวเรือนเราขึ้นไปแตะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วมันเป็นปัญหาแบบไม่รู้จบ อืม ครับ
และที่มันเศร้าที่สุดก็คือว่าหนี้สำหรับคนที่ใช้แรงงานและรับค่าแรงขั้นต่ำโจ้ค่าแรงเขาเขาเป็นหนี้อยู่
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดแปลว่ารับเงินมาเนี่ยใช้จ่ายหมดแล้วพอใช้จ่ายหมดปั๊บมีเหลือให้เก็บหนึ่งบาท
อืม
ถามว่าหนึ่งบาทเนี่ยมันคือกำลังการบริโภคอ่ะคิดแบบนายทุนเลยนะถ้าผมเป็นนายทุนนะผมอยากจะมาลงทุนในประเทศไทย
อืม
แล้วผมเห็นว่าอ่ะผมมาผลิตผมก็อยากจะขายคนในประเทศ
ครับ
แต่ผมดูแล้วอ่ะเฮ้ยหนึ่งในสามของผู้บริโภคเนี่ยรับเงินมาหนึ่งร้อยบาทต้องใช้หนี้เก้าสิบเก้าบาทมีเงินเหลืออยู่หนึ่งบาทเนี่ยผมอยากจะมาลงทุนไหมประเทศแบบนี้
เหลือบาทเดียว แน่นอนว่าไม่
ก็ไม่แล้วโจ้ก็ไปดูตัวเลขการลงทุน เอฟ ดี ไอ เราเลยลดไงฮะ
ครับ
ลดต่ำมากไม่พอไอการลงทุนของคนไทยในต่างประเทศมันสวนทางเพิ่ม
สูงขึ้น เงินไปลงทุนที่อื่นดีกว่าขณะที่ดึงดูดนักลงทุนมาก็ได้น้อยลงเรื่อยๆ
แปลว่าอะไร แปลว่ามันมีโกรธที่อื่นแปลว่ามันมีศักยภาพที่อื่น
ครับ อืม
บ้านเราเนี่ยกำลังตายลงไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยบอกโอ้ยเป็นคุณทักษิณมาทำก็แก้ไม่ได้หรอกเงินเฟ้อเนี่ยมันเป็นผลกระทบปัจจัยใช่ฮะ
อืม
โลกเนี่ยมันโดนกันหมด แต่เวลาเขาวัดศักยภาพกันเนี่ยเขาวัดกันว่าคุณสามารถจะใช้ศักยภาพของคุณในการ curb ผลกระทบในด้านลบได้ยังไง
อืม
รัฐบาลถามว่ามี scenario หนึ่ง สอง สาม น้ำมันขึ้นระยะสั้น น้ำมันขึ้นระยะกลาง น้ำมันขึ้นระยะยาว ถูกไหมฮะ มันต้องเลิกวิธีคิดเรื่องการบอกว่าผมจะอุ้มแต่ดีเซลอย่างอื่นไม่อุ้มมันไม่ได้ละ
อืมอืม
เพราะว่าเงินคุณก็เริ่มหมด
ครับ
สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ targeted แล้ว
อือฮึ
ความหมายก็คือว่าโจ้ มันไม่ใช่คนขับรถดีเซลทุกคนขนส่งนี่
ครับ
มันไม่ใช่คนขับแก๊สโซฮอล์ไม่ขนส่งเลยไม่ใช่
คุณเจาะจงไปเลยว่ากลุ่มไหนยังไงอืม
ใช่ต้นทุนต้นทางหนึ่งน้ำมันเนี่ยคือตัวสำคัญที่สุด
ครับ
น้ำมันคุณจะไปแก้ยังไง มันมีปัญหาในโครงสร้างกลไกราคาอยู่คือเราไปใช้ราคาอ้างอิงสิงคโปร์ทั้งๆที่กลั่นในประเทศไทยบาทกว่าตรงนั้นเอาออก
ครับ ครับ
นะฮะสองนะครับ จะทำอย่างไรนะฮะให้รัฐต้องยอมที่จะลดภาษีสรรพสามิตคือรายได้ของตัวเองลง
ครับ
สามฮะเวลาคุณคิดจะช่วย คุณไปช่วยคนที่มีผล ต่อต้นทุนการผลิตจริงๆ
กระทบอืม อือฮึ
ไม่ต้องสนใจผมขับดีเซลไม่ต้องสนใจผมละ
เอ่อพนักงานบริษัทออฟฟิศใดๆอะไม่เป็นไรไปที่กลุ่มนั้นก่อน
ไปสนใจ ต้องปล่อย ใครทำขนส่งใครที่มันเขาเรียกว่า transfer cost ไปที่ สินค้าต่างๆ ที่ปรับตัวเนี่ยไปช่วยตรงนั้นก่อน
อืม
และคุณต้องไปควบคุมไม่ได้นะ
อือฮึ
ช่วยแล้วนะห้ามขึ้นราคา
อืม
ไอ้ที่ปากเปล่าบอกห้ามขึ้นมี สิบแปด บวกห้ามขึ้นแต่คุณปล่อยน้ำมันขึ้นเนี่ย
แต่ไม่ทำอะไรช่วยเขาเลยอืม
มันไม่มีประโยชน์
ใช่
คุณไปควบคุมตรงนั้นให้ได้ เพื่อที่จะลดให้ประชาชนเนี่ยได้รับ transfer ไอ้เรื่องต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
มีผลกระทบต่อต้นทุนในชีวิตแต่ละวันของเขาเนี่ยลดลงไปด้วยอืม
ให้มันลดลง สองฮะคุณก็ต้องสนับสนุนเรื่องการปรับค่าแรงตามอัตราเงินเฟ้อ
ครับ
สามการลดค่าใช้จ่ายของประชาชนที่มีประสิทธิภาพที่สุดตอนนี้เขาเรียนรู้กันแล้วก็คือตัวรัฐสวัสดิการ
ครับ
รัฐจะต้องคิดและค่อยๆขยับทำตรงนี้ให้ได้ อย่าให้คนไปติดลบฮะเพราะว่าถ้ามันติดลบมากเป็นหนี้มากกำลังในการบริโภคของเขาจะลดน้อยลง
อืม
แล้วเศรษฐกิจไทยก็จะหดตัว
อืม
โตได้ต่ำกว่าศักยภาพอย่างต่อเนื่องและโจ้ลองคิดดู ถ้าคุณโตต่ำกว่าศักยภาพได้สิบปี คุณจะกลายเป็นประเทศเหมือนลาตินอเมริกาที่เคยเข้าช่วงที่เรียกว่า lost decade และในโลกในความของความเป็นจริงเนี่ย
โอ้โหอาจารย์
lost decade เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพอทุกอย่างดีแล้วทุกอย่างมันจะกลับมานะ
ไม่การดีดตัวกลับมาคุณต้องมีศักยภาพสูงมากคุณถึงจะ
พอระหว่างนั้น เป็นไปไม่ได้
resilience กลับมาได้เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็เหมือน
ใช่
lost decade ไปแล้วอะเนาะ
ไปแล้วแล้วที่สำคัญ
แต่เราจะ lost สอง decades หรือเปล่า
แล้วสิ่งที่จะเป็นตัวแทนของเขาเรียกว่า lost decade ของไทยคือมันจะไปโตที่เวียดนามและอินโดนีเซียและไม่ใช่เพราะโชคช่วยใดๆนะครับ
โอ้ ครับ
นโยบายเขาถูก แต่นโยบายเราผิดไอ้กระบวนการของระบบราชการมันไม่เอื้อต่อวิธีคิดแบบนี้
ครับอืมอืมอืม
เมื่อระบบราชการไม่เอื้อต่อวิธีคิดแบบนี้ คุณเจอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และทำสิ่งที่ผมพูดนะ
อือหือ
คุณมีสิทธิ์ที่จะโดนฟ้องได้
อืม
มีสิทธิ์ที่จะผิดได้
อือหือ
อย่างที่เราเห็นในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณทักษิณโดนเรื่องลอตเตอรี่คุณยิ่งลักษณ์โดนหนึ่งห้าเจ็ดเรื่องข้าวอะไรเงี้ย
ใช่ ครับ อือหืออือหือ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้ผิดกฎหมายตรงไปตรงมาแต่เขาต้องการ
ครับ
manage ไง
อือหือ
เพราะระบบมันไม่เอื้อ คุณทำรถไฟสองล้านล้านนะตอนนั้นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดเนี่ยก็ไปติดว่ามันผิดวิธีเงินกู้อย่างง้นอย่างนี้
อืม อือหือ
ถูกไหม
อือหือ
แต่ประเด็นก็คือว่า สิ่งที่เราต้องการนะตอนนี้ได้รัฐบาลที่มีศักยภาพไม่พอแต่ระบบราชการและกฎหมายคุณจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมด ประเทศไทยต้องวางอยู่บนชุดวิธีคิดว่าคุณจะ competitive กับคนอื่นได้ยังไง ลดภาระของนักลงทุน ลดภาระของประชาชนให้ได้มากที่สุดได้ยังไง มันต้องปรับรื้อใหญ่เลย
อืม
ไอ้แปดปีที่ผ่านมาคือ
ตอนนี้
waste of time
จริงๆฮะเห็นด้วยมากๆแล้วก็รู้สึกว่า mindset หลักเนี่ยน่าจะเป็นว่าคุณจะ competitive กับคนในประเทศด้วยกันเองได้ยังไงจริงๆต้องมองไปข้างนอกได้แล้วนะฮะเพื่อที่จะหลุดพ้นจากปัญหานี้ไปให้ได้
ใช่ไหม